เอาละครับก็ขอสวัสดีผู้ติดตามทุกท่านเลยนะฮะ ตอนนี้ก็อยู่ผมมิสเลโน อีกแล้วนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนสร้างปืนใหญ่ใน Minecraft Pocket Edition ในเวอร์ชัน 1.0.0.2 กิวที่ 3 นะครับ มันก็อัปเดตใหม่เข้ามา เอาเดี๋ยว ตีบเฉย แป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่ง โอเคมาแล้วครับ อันดับแรกก็มันจะมีเซิร์ฟเวอร์ให้เลือกเนาะ เดี๋ยวมันก็เพิ่มก็ไม้แหละมันน่าจะใช่ อันนี้ผมเล่นไปหลาย map แล้ว เดี๋ยวผมขอตัดเข้า map ได้แบบหนึ่งนะฮะ ดูครับ นี่ครับ เตียงนอนนี่เหมือนคอมเป๊ะเลยนะฮะ แต่กราฟิกอาจจะไม่ค่อยเหมือน และนี่ก็ปืนใหญ่ที่เราจะมาสอนสร้างนั่นเองนะ ต้องใส่ TNT ยังมะ จะใส่ให้ดูก่อนนะครับ เฮ้ยชิบหายละกระตุกชิบหาย โอเค อันนี้พอจามนะครับ โอเคกดเข้าไปเลย มันอาจจะกระเด็นสูงมาก ยังไงไปนู่นละ <laughs> วิธีที่ทำให้มันต่ำลงก็อย่างนี้ครับ ต่อขึ้นมาแบบนี้ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ เอาลืมเปิดชีตนี่มา โอเคงั้นนอนกันก็ได้ครับ นี่ เนี่ยเสร็จแล้วก็กดปุ่มเลยฮะ แบม เอาตกเฉย นั่นไงครับผม เห็นไปนู่นแล้วฮะ นี่ฮะตรงนี้ อ๋อมันมาอยู่ตรงนี้ครับผม โอเคเราจะสอนสร้างกันเลย มา เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งครับ โอเคมาครับ แป๊บหนึ่งนะ ไม่มีโอเคไม่เป็นไร จะมาสอนสร้างกันเลยนะฮะแบบนี้ครับ วางบล็อกอะไรก็ได้ กี่บล็อกวะ โอเคไปครับ โอเคครับผมนะ8บล็อก อันนี้4แล้วใช่ไหม5 6 7 8อ่ะเฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ โอเค เนี่ยแล้วก็วางน้ำ <coughs> ตรงนี้เลยครับ แล้วก็วางปุ่มแนะนำให้เป็นปุ่มหิน นะครับผม แม่งมันมอนมันเยอะว่ะ เดี๋ยว ดูว่าทับ ไอ้นี่ได้ไหม โอเค เมื่อกี้เคลียร์ไปแล้วโอเคมา วาง redstone แล้วก็ ต่อแบบนี้ครับ ตรงนี้ทุบออกนะครับ เราจะวางทำเพื่ออะไร โอเค3บล็อกนะครับแล้วก็วาง dispenser นะครับ โอเค ต้องวางให้ได้ ปึ๊บเรียบร้อย โอเคแล้วก็วางอันนี้ไปเลยครับ redstone ธรรมดา <coughs> โอเค โอเคทุบบล็อก2บล็อก โอเคครับให้วาง redstone repeater ครับปึ๊บ ปึ๊บโอเคผมแนะนำเป็น3นะปรับสุดเลยครับ โอเค แล้วก็วางบันได แล้วก็วางตรงนี้ครับ <coughs> เว้ย แล้วก็ต่อบล็อกขึ้นสูงๆ แล้วก็กดชิปแล้วก็วางตรงนี้ปึ๊บ โอเคเรียบร้อย แล้วก็ใส่ TNT ไปเลยฮะ เดี๋ยวผมตัดให้ โอเค โอเคเมื่อใส่ TNT เสร็จแล้วกดปุ่มเลย <coughs> นั่นแหละแล้วมันก็จะไปนู่นนะแบมเรียบร้อย มองไม่เห็นใช่ไหม ได้ครับ เดี๋ยวผมมากดปุ่มอีกรอบ ฮะถ้ามันจะกระเด้งมาตรงนี้ครับ แบมตุ้มเรียบร้อย <laughs> โอเคก็ถ้ามาครับเวอร์ชันนี้ผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับผม แล้วก็มีอะไรจะบอกด้วย เวอร์ชันนี้มันก็มีอะไรหลายอย่างเข้ามาแล้วครับ แบบว่า พลุ นะครับผม เดี๋ยวเอา dispenser ทิ้งก่อน แล้วก็ <coughs> ว่าไอครับผม ไม่สบาย Ender Pearl มา พลุก็แบบนี้ครับ แบบนี้ครับ แป๊บนึง โอเค แล้วก็ Ender Pearl ปึ๊บเรียบร้อย ปึ๊บเรียบร้อยเห็นไหม Endermite เอาไม่เกิดด้วย มาไปเลย โอเค เอาละครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ คงมีเท่านี้แล้วกันนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ